เจ้ามาเปี่ยมน้ำใจ มิตรภาพความหมายเป็นเช่นไร เจ้ามาเปี่ยมน้ำใจนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในแมป My Little Pony นะฮะ วันนี้ผมจะพามารับปีกนะครับ แล้วก็ อ่าตุ๊กตาไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์ตุ๊กตามังกรสีเขียวนะฮะ เราจะต้องไปทำภารกิจกับม้าห้าตัวนี้นะครับ แล้วก็แต่ละตัวจะมีภารกิจให้สามภารกิจ พอเราทำภารกิจครบสามภารกิจแล้วเนี่ย เราก็จะ อ่าได้ปีกนะฮะ โอเค นี่ภารกิจแรกนะครับ ส่งสมูทตี้ห้าอัน โอเค ทำให้ได้ห้าร้อยฟุต โอเค ภารกิจต่อไปใช้เครื่องปั่นสามครั้งนะฮะ ใช้เครื่องปั่นสามครั้งก็คือวนสามรอบนั่นเอง วนมาเติมน้ำกับเจ๊เจ้าของร้านสามรอบนะฮะ แค่นั้นเอง สบายสบาย เนี่ยนะฮะ วนหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราก็ต้องวนอีกสองรอบเพื่อให้ครบภารกิจ โอเค ครบแล้วนะฮะ อ่ะพอครบแล้วเราก็เปลี่ยน mission ไปกันเลย อันนี้คือ ให้เล่นหนึ่งเพลงนะฮะ จัดปุย โอเค จะไปเล่นให้ได้ห้าร้อย ต่อไปให้ยืนบนกระเบื้องสายลุงนะฮะ ก็คือมันจะมีอันนึงที่เป็นสายลุงอยู่ตรงกลางนะให้ไปยืนอยู่ตรงนั้น โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไป อ่า เก็บเมฆห้าก้อนนะฮะ ไป ลุย บินให้ได้ห้าร้อยฟุต ถึงไหมอ่ะ ถึงนะฮะ โอเค ต่อไปบูทห้าครั้งนะครับ หนึ่ง นี่บูทหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย อ๋ออยู่นั่น จบ ไปไหนต่อล่ะ อ๋อฝั่งฝั่งไหนอ่ะ ทำไมกดภารกิจ อ๋อ ภารกิจอยู่นู่นนะ แต่ทำไมไม่ขึ้นแสงวะ ปกติปลดภารกิจมันต้องขึ้นแสงนี่นา โอเค เก็บของสามชิ้นนะฮะ ของที่เก็บได้คือช้อน เส้นด้าย ไม้พาย จาน แล้วก็ ไอ้กระดุมกับ หม้อชา โอเค เก็บห้าชิ้น เก็บสิบชิ้น โอเค ครบนะฮะ ต่อไป อยู่ฝั่งนู้น โอเค เล่นซ่อนหานะครับ ค้นหา ตุ๊กตา สามตัว โอเค ครบ ค้นหาตุ๊กตาห้าตัว ค้นหาตุ๊กตาสิบตัว โอเค ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะฮะ โอ้พอเราได้ครบแล้วเนี่ย ของรางวัลน่าจะเข้าไปอยู่ใน Inventory เราเลยอัตโนมัตินะ คิดว่านะ โอเคนะฮะ หลังจากที่ทำภารกิจครบ เราก็จะได้ปีกมาแล้วใช่ไหม พอหลังจากที่เราได้ปีกมาแล้วเนี่ย ก็ตามผมมาได้เลยนะครับ เราจะไปเอา อ่า ตุ๊กตามังกรกันนะครับ ตุ๊กตามังกรสี สี อ่า สีเขียวนะฮะ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะฮะ อ่ะหึม วิ่งตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็หันฉีกซ้ายมาทางนี้นะครับ มันจะมีคริสตัลอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ เป็นคริสตัลอันแรกนะครับผม ใช่ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ในสวน หรือว่าตรงนี้วะ นี่แหละ อยู่ในสวนนี้แหละนะครับ ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะฮะ ต่อไป อันที่สองนะครับ อยู่แถวภารกิจหาตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงของเจ้าหมอนี่ นะฮะ เอ้ย ไม่ดิ เอาอันที่ง่ายกว่าก่อน อันนั้นจะยากสุดนะครับ มาทางนี้ก่อนนะฮะ อีกอันนึงจะอยู่ ที่ quest ของ การหาของนะฮะ วิ่งผ่าน quest หาของมานะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะฮะ ก็จะมีคริสตัลอันที่สองนะฮะ อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ แถวแถวนี้นะครับ ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นี่แหละนะฮะ โอเค ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ มันจะอยู่ในถ้ำ นะฮะ แล้วก็จะอยู่ที่ quest ของ ตัวหาของเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะ เออ ฝั่งนู้นนะฮะ ตัวหาตุ๊กตา ใช่ใช่ใช่นะฮะ โอเค มาถึงแล้วนะฮะ ก็ตามผมมาได้เลยนะฮะ เราก็แค่วิ่งตรงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอปากถ้ำนะครับ อ่าฮะ ซึ่งถ้ำเนี่ยน่าจะอยู่ทางซ้ายมือนะ ใช่ไหม อยู่ทางซ้ายมือหรือเปล่า อ่านี่ไงนะเจอถ้ำละ นะครับ วิ่งเข้ามาในถ้ำนะฮะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับนี่สุดทางเดินถ้ำตรงนี้นะครับจะมีคริสตัลอันสุดท้ายนะแล้วก็จะได้มังกรไปเรียบร้อยนะครับผม โอเค นี่นะครับผมมาแล้วนะฮะตุ๊กตาแล้วก็ปีกนะฮะ เป็นไง ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะฮะ